สวัสดีครับ อ่าทรงพลโตวาครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเดียครับ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครเรียกพี่ จริงๆเราเรียกเรียกเป็นชื่อนักมวยมากกว่า เรียก Yamin ครับ
แทงแบบไม่ต้องแทงซ้ายออกมา
สวัสดีค่ะ ชื่อศศิพัฒนาโชคนิรันดร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเนะค่ะ หรือ Akane ก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบเรียกกัน เพราะว่าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อาชีพตอนนี้ก็ขายของออนไลน์
ใน TikTok ใน Facebook เกี่ยวกับพระเครื่องนะคะ
ผมว่าเจอเขาที่สนามมวย แต่ว่าเขาจำผมไม่ได้หรอก อ่าเราก็แบบว่าเราก็ชอบเขาอะไรเงี้ย <laughs> ตามภาษาผู้ชายอะพี่เราก็ชอบ อ่า แล้วทีนี้เราก็เล่น Facebook ธรรมดาปกติ เราก็เลื่อนไปเฮ้ย คนนี้นี่หว่า เราก็เลยแอดเพื่อนไป
มี Facebook กันมานานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เคยคุยกันนะคะ เพราะเหมือนต่างคนต่างมีแฟน ก็แต่ว่าเป็นเพื่อนในเฟซกันมานานแล้ว
เห็นว่าเฮ้ยเขาเหมือนเขาเพ้ออะไรของเขาก็ไม่รู้พี่เหมือนเขาอกหักอะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่มีใครเราก็เลยทักเขามาแบบลองหยอดแกล้งๆดูอะไรเงี้ยพี่
แล้ววันหนึ่งอยู่ดีเขาก็ทักขึ้นมาเองว่า เอฟ ซี Akane ครับ แล้วเขาก็ชวนคุยหยอดไปหยอดมา
แล้วก็วันนั้นมีช่วงสอบครับ สอบที่มาเรียนที่กรุงเทพนี่แหละพี่เฮ้ยมันต้องค้างคืนนะมันต้องนอนค้างที่นี่เราก็เลยชวนเขาไปเดินตลาดเลียบด่วนอะไรเงี้ยครับ
บอกตรงว่าตอนแรกยังเฉยๆก่อนค่ะ
เฉยๆก่อนครับ
ตอนนั้นโหเขาก็ยังไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ก็ยังตึงๆ แต่ว่าก็มีหยอดบ้าง มีทำเอาใจบ้าง โหอยากจะให้แปะรูปสภาพเขาตอนนั้นคือโหกินกิน <laughs> ตัวดำดำกว่าปัจจุบันอีก
ชอบอะพี่ <laughs> ครับชอบเราก็ทำตัวไม่ถูกเราก็เขินๆต้องเก็บทรงนิดนึงอะพี่
君の虜になってしまえばきっとこの。
คือเราก็ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ย
ไม่มีการถามหรือตกลงนะคะว่าเป็นแฟนกันเหมือนค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเองเรื่อยๆค่ะ เราก็คุยกับเขาคนเดียว เขาก็คุยกับเราคนเดียว
วันนั้นน่ะวันนั้นโทรคุยกับเขาอยู่ก็เลยแบบโทรคุยกันก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวส่งอะไรไปใน Facebook ก็รับหน่อยนะอะไรเงี้ย
เขาขอขึ้นสถานะประมาณนั้นนะคะ สถานะในเฟซ
อ่าเราก็แบบเขาจะรับหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้อ่าสุดท้ายเขาก็รับ
คือเขาทำหน้าที่พ่อหน้าที่แฟนได้ดีค่ะรับผิดชอบครอบครัวรักลูกแบบเวลาหนูไปกินข้าวที่ไหนข้างนอกกับเขาอะค่ะถ้าลูกไปด้วยคือหนูได้กินเต็มที่ตลอดทุกครั้งเขาก็จะเป็นคนดูแลลูกป้อนข้าวลูกเองถ้าลูกแบบออกไปวิ่งเล่นเขาก็จะเป็นคนวิ่งตามลูกเองหนูคือหนูนั่งกินได้สบายเลยค่ะคือเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเป็นเรื่องเล็กๆที่หนูแบบประทับใจนะที่แบบว่าเอออย่างน้อยเรามีความสุขที่ได้กินอะแต่เขาแบบช่วยดูลูกเองอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงอ่าเป็นทหารช่วงต่อยมวยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าวันแรกอ่ะเหมือนกับว่าเราเราเราแบบว่าเป็นผู้ชายเนาะเราก็แบบเหมือนกับว่าออกตังอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราไม่ค่อยมีตังไงพี่ช่วงนั้นอ่ะเขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่าอ่าจะคอย support ผมตลอดเลยนะเรื่องเรื่องอะไรพวกเนี้ยอย่างหุ้ยเสื้อผ้าตัวนี้สวยเขาก็จะซื้อมาให้อยากกินอะไรเขาจะสั่งมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆอย่างพี่เวลาวันที่ผมผมไม่มีอะไรเลยก็ยังมีเขาคนเดียวเลยที่ยังอยู่
อันอันที่จริงคือตอนนี้แบบไม่คิดเลยนะคะเพราะว่าอ่าอย่างที่รู้กันคือหนูมีลูกแล้วมีลูกกันแล้วแล้วทีนี้ลูกก็สามขวบแล้วค่ะก็ใครจะคิดว่าจะมีโอกาสได้แต่งงานอีกเพราะว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลย
เขาว่าอยากจะแต่งงานแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือผมซ้อมมวยผมต่อยมวยแล้วก็แบบพี่นานๆมันจะได้ต่อยสักทีนึงเงินได้มาก็ต้องแบบว่าซื้อของให้ลูกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีเงิน
ก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรก็อยู่กันแบบนี้ก็ได้เพราะไม่แต่งก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยปรึกษาน้องปรึกษาพี่ว่าพี่เนี่ยถ้าผมจะแต่งงานตอนเนี้ยมันจะสายไหมหรือว่ามันมันยังทันอยู่ไหมเขาก็บอกนะว่าวิมันไม่สายหรอกมันยังทันอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำตรงนี้อะไรเงี้ยไปไปเที่ยวไปเดินห้างเขาอยากวันนั้นเขาอยากได้สร้อยผมก็แอบอ่าแอบถามที่ร้านนะว่าพี่แหวนวงเนี้ยเท่าไหร่เราก็หลอกให้เขาลองใส่แหวนดูหลอกให้เขาลองใส่หุ้ยหุ้ยวงนี้พอดีเลยสวยอ่าเขาแบบเขาวันนั้นเขาไปตัดสายนาฬิกาด้วยอ่าผมก็เลยบอกพี่เดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่แล้วพี่รีบเอาของให้ผมเลยนะใบเบยอะไรพี่ยังไม่ต้องเขียนเดี๋ยวเขาเดินเดี๋ยวมันเดินกลับมาแล้วเดี๋ยวมันรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าทำอะไรเสร็จซื้อแหวนซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็เลยพาไปกินข้าว
แล้วเขาก็ให้ที่บ้านเขามาด้วยโดยที่ไม่ได้บอกหนูหนูก็งงเอาทำไมมาไม่เห็นบอกเลยหนูก็แอบเอะใจแต่ก็ไม่คิดว่าจะขอแต่งงานเลยนะคะก็นั่งกินข้าวอะไรกันปกติพอจังหวะจะเดินกลับบ้านอยู่ดีนักร้องก็เปลี่ยนเพลงแนวแนวเพลงแบบโรแมนติกขึ้นแล้วเขาก็เดินถือช่อดอกไม้ใหญ่ๆมา
แล้วเขาก็คิดแบบว่าเหมือนว่าเป็นวันพิเศษอะไรหรือเปล่าเขาไม่ได้คิดว่าจะขอแต่งงานหรอกเขาคิดว่าเราเอาดอกไม้ไปให้เฉยๆแต่ทีนี้แบบว่าพอให้ดอกไม้เสร็จผมก็เราก็คุกเข่าพี่เอาแหวนให้
โอ้ย
ยังเขินอยู่เลยนะถึงวันเนี้ย
ก็เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้แต่งงาน
บางทีเราแบบว่าอาจจะเคยแบบนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยพี่แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอะเราผมผมเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วผมเลิกกับเขาไม่ได้นะขาดไม่ได้เลยบางทีแบบอยู่ด้วยกันทุกวันบางวันเนี่ยพี่เขาแค่ไปนอนไปนอนห้องแม่เขาเนี่ยผมบางบางวันผมนอนไม่หลับนะอ่าทั้งนั้นที่แบบว่านอนด้วยกันก็แบบว่าไม่ได้คุยอะไรกันนะพี่ก็ต่างคนต่างนอนต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่นอนอะไรเงี้ยไม่มานอนด้วยผมก็นอนไม่หลับอีกต้องมาแบบเฮ้ยแม่งอะไรวะจะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยนั่นแหละครับก็บอกไปหมดแล้วพี่มันไม่ไม่มีอะไรจะต้องบอกเลย
เราผ่านทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีมาก็เยอะเหมือนกันค่ะเรื่องดีก็เยอะเรื่องไม่ดีก็มีแต่ว่าก็ที่ผ่านมาได้แล้วก็ยังได้อยู่กันถึงทุกวันนี้ก็เพราะคำว่ารักเขาแล้วก็ให้อภัยกันนะคะมันถึงได้มีถึงทุกวันนี้ค่ะและก็ยายเขาก็เป็นแฟนที่ดีแล้วก็เป็นพ่อที่ดีแบบนี้ตลอดค่ะที่ผ่านมาก็ถือว่าให้โอกาสและให้อภัยกันค่ะอืมตบกระบาลทีนึงได้ไหม
เมื่อความสุขของฉันกลาย
เขารักบีนะ
<laughs> เขาก็รักดี
และนี่คือเหตุผลที่เรารักกัน ความสุขของฉันจะไม่มีเพื่อให้ใคร มันจะเป็นของเรา เป็นของเราเท่านั้น ยิ่งทุกปีที่ผ่านมา